สวัสดีค่ะ เคล็ดลับ สวัสดีค่ะ เคล็ดลับความรวยเฮาก็กลับคืนมาอีกเด้อค่ะ มื้อนี้เคล็ดลับความรวยเนาะค่ะ เพชรขอนำเสนอทุกคนจะต้องตะลึงตึงตะลึงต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 ึงค่ะ เคล็ดลับความรวยของเพชรมื้อนี้ขอนำเสนอค่ะ อยากรู้สิเป็นอะไร เพชรบอกได้เลยว่า เพชรได้เคล็ดลับความรวยโตนี่มาจากแม่ค่ะ มาถึงรุ่นลูกค่ะ เพชรก็จะบ่ถิ่มนะคะเฮาเกิดมาเฮาเห็นแม่เฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ดจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิ่งดีๆเฮ็ดตามแม่ยากเด้อค่ะ แต่สิ่งนี้ดีคือกันค่ะ เพชรก็ยังเฮ็ดตามคือเก่าค่ะ มันคือถาลอมลอมลอม หวดนึ่งข้าวค่ะ หวดนึ่งข้าวเห็นบ่คะทุกคนจะมีปัญหาทุกบ้านต้องมีปัญหา หวดหุงข้าวหุงข้าวมันเป็นรูเนาะค่ะ ตัวนี้ตามจริงมันบ่แม่นหวดนึ่งข้าวหรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นที่ครอบครอบหวดค่ะ เพชรอ่าได้มาจากญาติเนาะค่ะเนาะตอนกลับเมืองไทยสองปีที่แล้วญาติเพิ่นซื้อไว้สิซื้อเพิ่มอีกก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นตลาดนัดมาทุกๆวันที่ยี่สิบ สามสิบ สิบจั่งซี้นะค่ะ กะเลยช่วงนั้นไปบ้านโอ้กว่าต้องกลับก่อนวันที่นั้นเนาะค่ะ เลยบ่ได้ซื้อมาสองอันค่ะ เลยได้มาอันหนึ่งค่ะ ที่เพชรใช้หวดนี่ก็เพราะหยังรู้บ่คะเพราะว่าเตาของเพชรค่ะ เป็นเตาแบบไฟฟ้า ดังนั้นเวลาหม้อเขามันเป็นรุ่นใหม่เนาะค่ะหม้อมันก็ต้องเป็นหม้อแบบนี้เด้อค่ะ หม้อที่ว่าเตามันอ่านได้ค่ะ เราเราสิเอาหม้อนึ่งข้าวแบบบ้านเราบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันใช้กันไม่ได้ มันบ่แม่นเตาไฟฟ้าแบบที่หม้อหยังก็ใช้ได้ มันเป็นไฟฟ้าแบบ conjunction ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แต่บ่รู้ว่าภาษา เอ๊ย ภาษานอร์ทเนาะค่ะ conjunction คิดว่านะ แต่แต่ภาภาภาษาอังกฤษเพชรบ่รู้ภาษาไทยก็บ่รู้เอาง่ายๆก็คือก้นของมันก็จะรับกับอ่าถาดเตาไฟฟ้านั่นนะคะเนาะ เข้าเรื่องเลยค่ะ หวดตัวนี้เพชรก็เลยเอามาใส่เป็นหวดนึ่งข้าวค่ะ บ่มีขายเด้อค่ะอยู่นอร์เวย์บ่มีขายพอมันขาดจั่งซี้โอ้เอาถิ้มแน่เลยเอาถิ้มแน่เลยถิ้มก็บ่ได้ค่ะ เพราะว่าคันบ่มีบ่มีนี่เพชรก็จะหุงข้าวบ่ได้เพชรหุงข้าวจั่งใดก็บ่งามนอกจากหุงจั่งซี้เนาะค่ะใช้เวลาบ่ถึงยี่สิบนาทีก็สุกเรียบร้อยค่ะ ดังนั้นเคล็ดลับความรวยนี่อย่าถิ้มเด้อค่ะอย่าถิ้มเรายังใช้ได้อยู่เรายังใช้ได้อยู่เคล็ดลับก็คือนี่เลยค่ะ เป็นกระดาษเป็นกระดาษฟอยล์ค่ะ เอามาติดใส่เข้าไปค่ะ ติดเข้าไปเนาะค่ะเนาะเราก็สามารถเอาข้าวใส่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเพชรก็สิเอาข้าวมาใส่ในหวดแล้วก็จะหึงนึ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าเม็ดข้าวสิสุกหรืองามปานใดไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ไข่ใส่เอาข้าวใส่ลงไปนี่คือเตาของเพชรเนาะค่ะเนาะ เราก็จะเอาข้าวใส่ไปค่ะ ถ้าอยากให้ข้าวสุกเราต้องปิดฝาว่าซะ หาฝาก็ โอ้ ปิดฝา เรียบร้อย หุงเรียบร้อยค่ะ เห็นบ่คะ เป็นเม็ดสวยบ่คะ เป็นเม็ดสวยบ่คะ
นี่แหละค่ะเพื่อนๆ การหุง การประหยัดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาหวดก้นขาดแม่นบ่คะ เราก็อย่าถิ้มค่ะ เราก็สามารถเอาใบตอง คันแม่นบ้านเราบ่มี บ่ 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 บ่มี อ่า อลูมิเนียมเนาะค่ะ เราก็สามารถเอาใบตองรองก้นค่ะ แล้วก็หุงข้าวได้เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าคลิปหน้าเพชรสิมีหยังมาฝากเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ